เอาใหม่คือ
เทเฉยๆยังไม่เอาจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปพบกับพนักงานที่มีอายุงานนานๆนะคะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อน้องหนุ่งนะคะ ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า ขวบค่ะ อยู่ที่นี่มา สิบ ปีแล้วนะคะ
ทำงานแผนกไหนเอ่ย
แผนกแผนก
อยู่แผนกบรรจุค่ะ
น้องโหน่งคะ น้องโหน่งคะ น้องโหน่งคะทำยังไงถึงอยู่งานถึงสิบปีคะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ เราต้อง อดทนสิคะ ชอบค่ะ ชอบค่ะ ชอบครอบครัวแบบนี้ค่ะ สวัสดิการก็มี สวัสดิการดีทุกอย่างเลย ผู้บริหารก็น่ารัก แล้วก็
ผู้บริหารชื่ออะไรคะจำได้ไหมเอ่ย
นี่นี่เอาอย่างเนี่ยยังใช่ไหมยัง
ไง
ยังยัง
ยังเราก็ซ้อมบทกันก่อนไง
ซ้อมคนดิซ้อมอันไหนไม่ดีตัดออก
ซ้อมอีก เนี่ยแหละต้องตัดมาพบกับคนต่อไปนะคะ ที่มีอายุงานครบสิบปีเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออ้อมบัญชีนะคะอยู่แผนกบัญชีค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ให้อ้อมเนี่ยอยู่ใน Aesthetic เนี่ยได้นานถึงสิบปีคะ
ก็บริษัทเรานะคะก็ มีความแบบ เพื่อนร่วมงานที่ดีมีสวัสดิการที่ดี อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็ใกล้บ้านเนาะแล้วก็ อ่ามีผู้บริหารที่ดีค่ะ
อะไรถึงผู้บริหารไหมคะ
ค่ะก็อยากขอบคุณสำหรับสวัสดิการดีๆที่มีให้กับพนักงานทุกคนนะคะ ค่ะ
งั้นขอสามคำให้กับ A พัทหน่อยค่ะ
ค่ะดีต่อใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ